أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. <clears throat> أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. مسألة خليفة الإمام. مسألة สี่ร้อยห้าสิบสี่ ว่าด้วยเรื่องของคอลีฟะตุลอิมามิ คนที่มาเป็นอิหมัมแทน นะผู้อิหมัมคนที่หนึ่งที่บาตายไปเสียแล้ว นะก็คือมายังกันอยู่ดีๆนะอิหมัมผูกเสียนำมายังผูกตอดนะหรือว่า นะมีนายิส ทำให้บาตายนะทำให้บาตายไม่ยัง ก็เลยต้องเลิกไม่ยังไป ถึงที่นี่ อิซาอิสตัคลฟัลอิมาม ในกรณีที่อิหมัมอิสติคลาฟก็คือ เอาคนมาเป็นอิหมัมแทนนะอิหมัมคนนี้นี่บาตายไม่ยังไปเสียแล้ว ก็เลยไป ดึงอีกคนหนึ่งมานะมาเป็นอิหมัมแทนต่อไป ทำไม่ยังต่อไปจากนั้นเลย นั่นก็นั่นก็เลยอิสติคลาฟก็คือการแทน เอาใครมาเป็นละมัน มันอิกตะดาบิฮิ มะมุมที่มาตามอิหมัมนะ ฟิรรอกอาติซานียติ ซึ่งมะมุมคนนั้นนั้นแต่อิหมัมเอามาเป็นอิหมัมแทนต่อไปนั้นมันมาท่านอิหมัมในรอกาตที่สองเลย หมายถึงว่า ไม่ใช่เอาคนที่มาตั้งแต่รอกาตแรกที่ไปเอาคน แต่เพิ่งมารอกาตที่สองสมมติว่าซึ่งอิหมัมมันก็ไม่รู้ว่าคนที่มาที่หลังว่าว่าคนที่มันไปเอามานั้น ท่านอิหมัมกี่รอกาต นะเพราะอิหมัมไม่ยังไปก่อนเลยถึงมันเพิ่งมาที่หลัง นะอาจจะยืนแถวเดียวกันนี้แหละ แต่ มันนั้น นะอิหมัมเลือกมาแล้ว ซึ่งมันแท้มันได้ มาท่านตามอิหมัมในรอกาตที่สองเลยแสดงว่ามันขาดไปรอกาตหนึ่ง นะขาดไปรอกาตมันก็ไม่ยังอิชานี่แหละ นะเราไม่ยังกันไปได้ เอ่อ สองรอกาต ถึงยังคนหนึ่งพึงเข้ามาในรอกาตที่สอง ปั๊บอิหมัมไม่ยังไปสักพักหนึ่งบาตาย พอบาตายปั๊บอิหมัมไปฝ่าเอานะไปดึงมือเขาคนที่เพิ่งมาในรอกาตที่สองนั่นเลยนะขึ้นมาเป็นอิหมัม ซึ่งความเป็นจริงแล้วคนคนนั้นนั้น ถ้าอิหมัมให้สลามนั้นมันต้องต่อรอกาตนึงเลยนะเพราะมันมาท่านรอกาตที่สองเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งที่นี่เมื่ออิหมัมเลือกมันมาเป็นอิหมัมเลย นะมาเป็นอิหมัมแทนให้ทำต่อไปเลยนั่น มันต้องทำคือ <coughs> รออา อัลคอลีฟะตุลมัสบูกุ คอลีฟะห์คนนั้นนั่นหรือว่าผู้แทนคนนั้นแต่อิหมัมดึงมือขึ้นมานะ มันจะต้องรออ่ะจะต้องรักษา นัซมะศอลาติลมุสตัคลิฟีกับระเบียบของมยังของมุสตัคลิฟมุสตัคลิฟก็คืออิหมัม อิหมัมคนแรก หมายถึงว่ามันจะต้องรักษาระเบียบของอิหมัมคนแรกต่อไป และง่ายๆว่า อิหมัมคนแรกทำไปถึงรอกาตไหนแล้วมันก็ทำรอกาตนั้นต่อไปเลยไม่คิดของมัน ถ้าคิดของมันรอกาตอื่นไม่เหมือนเพื่อน แต่นี่คือให้คิดของรอกาตของอิหมัม เช่นมันปรือล่ะ เช่นอยู่ในรอกาตที่สอง ถึงมันพระมันมาท่านในรอกาตที่สองพอดี นะอิหมัมกุบบะตายในรองโก ปั๊บมันก็ซามิอัลลอฮ์มันฮามิดะ แล้วก็ลงไปสุญูด นะแล้วก็นั่งระวังสองสุญูด แล้วก็สุญูดที่เนี่ยซึ่งรอกาตที่สองของเพื่อนเขาแล้วก็ของอิหมัมด้วยต้องนั่งอัตตะฮิยามันก็ต้องนั่งอัตตะฮิยาความเป็นจริงนั้นสำหรับมันแหละเป็นรอกาตที่หนึ่งหรอกมันต้องยกขึ้นยืนนั่นแหละ แต่นี่นี่เมื่อมันมาทำหน้าที่แทนอิหมัมมันก็ต้องรักษาระเบียบของมายังที่เพื่อนก็ทำกันมาแล้วของมันนั้นคอยไปโตตัวเดียวหลังๆดู อ่านั่นทำปะนะ ฟาอิซาศ็อลลาบิฮิมซะลาสะรอกะอาติน ดังนั้นเมื่ออิหมัมแทนคนนั้น ได้นำละหมาดไปสามรอกะอัตเลย หมายถึงว่า สี่รอกะอัตเลย แต่สำหรับมันนั้นสามอยู่เลย หมายถึงว่าเพื่อละแมงอิชานี่แหละมันมาตั้นในรอกาตที่สอง แสดงว่าเพื่อนเขาได้กันมารอกาตนึงแหละแต่มันตกขึ้นมาเป็นอิหมัมปั๊บมันนำไปจนกระทั่งครบสี่รอกาต นะพอรอกาตที่สี่ปั๊บ แต่มันนั้นได้สาม ถึงมันที่นั่งอ่านอัตตะฮิยาสลัมไม่ได้ก็เลยพอรอกาตมันไม่ครบที่ ถึงที่นี่ในรอกาตที่สี่สุดท้าย นะพ่อยกขึ้นหัวขึ้นยกหัวขึ้นมาแต่สุญูด อีมาไอ้มะมุมเอินเอินก็นั่งเลยพอครบเสเลยล่ะยืนไม่ได้เลยล่ะแต่มันนั้นยกขึ้นยืนเลยต้องยกขึ้นยืนเติมไปรอกาตนึงเลยล่ะ นะยกขึ้นยืนไปเติมรอกาตนึง ถึงโบคนอื่นๆนั่นก็นั่ง ถึงพ่อนั่งปั๊บ วะก็มานะอิหมัมคนนั้นยกขึ้นไปเติมรอกาตที่เส ซึ่งมะมุมคนอื่นๆเติมไม่ได้เลยเพราะครบแล้วเส ก็เลยมันนั่งท่าพอนั่งท่าปั๊บตะขัยยรัลกอมุ จวับอิซา โบเทนั่งท่านั้นนั่นเตครอบเสรอกาตแล้วนั่นสามารถเลือกได้ เลือกได้ว่าพรือละตัวเลือกอะไรบ้าง ไบนะอัยยูฟาริกูฮูวะติเนียนออกเลย วะยุซัลลิมูและก็ให้สลาม หมายถึงว่า อิหมัมอิหมัมยกขึ้นยืนไปทำรอกาตเตเสคนอื่นๆครบแล้วนั่งท่าอยู่ในการอ่านอัตตะฮิยา ก็สามารถเนียดออกและก็ให้สลามได้เลยอัตตะฮิยาเสร็จก็ให้สลามได้เลยไม่ต้องท่าเลยอิหมัมนั่นหนึ่ง เอายันตะซิรูฮูลียุซัลลิมูมะอะฮูหรือว่าที่นั่งท่าให้อิหมัม ทำของมันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลงมาสุยุดนั่งระวังสองสุยุดสุยุดที่ก่อนแล้วก็นั่งอ่านอัตตะฮิยา แล้วก็ให้สลามต่อมะมุมเทเลือที่ให้สลามก็ได้มากันปะน่ะ นะถ้าจนกระทั่งว่าอิหมัมลงมาอยู่ตรงนั้น สอง หรือว่าสามว่าบัยนะอัยยัสตัคลิฟูวาฮิดันมินัลกอมิ นะหรือว่าที่ ให้ใครสักคนขึ้นมาเป็นอิหมัมละนะออกจากอิหมัมคนนั้นแหละมาเอาอิหมัมไหมเท เบอร์เบอร์กันเทนั่งเหมือนเหมือนกันเทครอบเสรอกาเหมือนเหมือนกันเลย ฟายุซัลลิมูบิฮิม และก็ให้สลามพอพอมันผลพออิหมัมคนนั้นยืนไปทำคนเดียวนะทำคนเดียวไปก็ได้มากัน นัสซอะลัยฮิฟิลอุมนะอิหมัมชาฟีได้ แลงฮุกมนี้เอาไว้ในหนังสืออันอุม นะนั่นนะเป็นเหตุการณ์แปลกมากันนะไปดึงก็คนที่มาท่านรอกาตที่สองเนาะ ก็เลยพอดึงมาปั๊บเดี๋ยวทำไม่ถูกแล้วอ่ะทำปือว่าที่นี่วะ นะยังยังรอกาตนึงเลยนะถึงโบที่ตามแต่เดี๋ยวก็ตามไม่ถูกแล้ว นะพ่อคน คนเป็นอิหมัมเรือรอกาตนึงเรือมันยกขึ้นไปยืนในรอกาตที่สี่ของมัน แต่ถ้ามะมุมคนอื่นๆครบแล้วนี่ถ้ายกขึ้นไปยืนกันนั่นบาดอายฟังก่อนเพราะเป็นรอกาตที่ห้าเลย อ่าไม่มัวเลยเนาะหรือว่ามัวเสียเลย ก็คือของใครของมันพอตอนท้ายแล้วนั่นพอไปถึงรอกาตท้ายๆก็คือให้นับของใครของมัน ของอิหมัมมันมันเรือรอกาตนึงเลยก็มันต้องยกขึ้นไปต่อ ส่วนของมะมุมมันครบแล้วก็ต้องนั่งท่าเลยแหละ นะต้องนั่งท่า นะต่อไปมัสอะละฮ์ที่ร้อยห้าสิบห้านั่นข้ามไปเสียนะเพราะ นะนางเฮาเนี่ยแหละแต่เดี๋ยวนี้เพราะมันเป็นเรื่องของการสมมุติขึ้นมาเราอ่ะลืมมายัง มายังหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามายังไหนกันแน่นั่นแหละล่ะเคยอ่านมาที่นั่นแหละ นะก็เลยข้ามไปมัสอะละฮ์ที่ร้อยห้าสิบหก มัสอะละตุนตะกัดดะมะอันนะมันวาฟะกัลอิมามะบิฆอยรินิยะติลกุดวะติ นะได้ผ่านพ้นมาเลยเราเคยเลี้ยงกันไปครั้งหนึ่งเลยในหนังสือเล่มนี้ว่า อันนะมันวาฟะกัลอิมามะ ว่าใครที่มาท่านอิหมัมวาฟะกอตรงนี้ก็คือเป็นมุวาเฟก มาท่านอิหมัมมาตั้งแต่ว่าที่นั่นแหละ ดักเบตข่าวไม่ยังพร้อมอิหมัม แต่ว่าบิฆอยรินียะติลกุดวะติแต่ไม่ได้เนียตตาม นะไม่ได้เนียตว่าตามอิหมัมเพื่ออัลลอฮ์ ไม่ได้เนียตแบบนั้น เพราะอะไรล่ะ เพราะเหมือนที่เคยบอกไปหลายครั้งหลายหนว่าในการตักเบตเวลาเราเข้ามายังเราตักเบตว่าอัลลอฮ์ในช่วงที่อัลลอฮ์นั้น นะก็ให้เนียตสามสิ่งหรอกเทวาญิบมันต้องยั่งในระหว่างอัลลอฮ์และก็อักบัรนะให้เสร็จแต่ตอนนั้นนะต้องต้อง ต้องให้มีสามสิ่งต่อมายังที่ซอได้หนึ่งมันฉันละหมาด สองมันฟัดดู สามมันใส่เชื่อเข้าไปว่าเวลาอะไร นะต้องให้ยังสามสิ่งนี้หรอก ส่วนตามอิหมัมเสรอกะอัดสามรอกะอัดสองรอกะอัดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาหรือในเวลาที่เราใส่เหลือเข้าไปนั้นไอ้นั่นก็คือไม่ใส่ก็ไม่พรือ นะไม่ใส่ก็ไม่พรือ ก็ไปใส่แต่เดี๋ยวดูหลังได้บัดเสร็จแล้วกระดาน นะส่วนในตอนที่อัลลอฮ์นี่ แต่ถ้าเราใส่เม็ดนั้นมันไม่โจไม่โจหมายถึงไม่โจลมหายใจเรานะอัลลอฮ์หลากยาวแต่เดียวนะมันไม่โจ <laughs> ขึ้นควรไม่รอด ถึงที่นี่ให้ใส่สามสิ่งพ่อตรงนั้นอัลลอฮ์ใส่ว่าฉันละหมาดหนึ่งสองมันฟัดดู และก็สามมันวักตูอะไร หูอักบัดกะท่านอะไรที่นี่นะอัลลอฮ์ฉันละหมาดฟัดดูมักริบหัวอักบัดกะมันท่านบางคน ปั๊บพออักบัดเรียบร้อยแล้วกอดมือแล้วบัดแล้วหลังจากนั้นก็เราเนียดไปแล้วตีเนียดได้เลย ตามอิหมัมเสรอกะอาตในเวลาเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา นะใส่ไปเลยใส่ไรหลังจากนั้น ห้าถึงที่นี่ คนนี้นี่มันไม่ใส่ที่ วะลัมยะตุลซะมานุลอินติซาริ นั่นแหละก็ระยะเวลาตรงนั้นนั่นระหว่างที่มันบัด และก็ยังไม่ได้เนี่ยตามอิหมัมนั้นไม่ยาวที่ไม่นานที่สักพักหนึ่งหรอกฟาซอลาตุฮูซอฮีฮะตุนไม่ยังไม่พลือเลยก่อน นะไม่ยังไม่พลือเลยก่อนแต่ว่า อันนะมันตอละซะมานุอินติซาริฮิแต่ถ้าหากว่ายาวไปเลยหลังจากนั้น หมายถึงเราตักเบตแล้วฉันไม่ยังฟัดดูอิชาหัวอักบัร ยาวไปนั่นไปอ่านฟาติฮะห์เลยนะตีลงรองโกลาวแหละไม่เนียที่ว่าตามอิหมัม อ่าไม่เนียดที่ว่าตามอิหมัมพอลงพออิหมัมลงรองกอเราลงรองกอตามอิหมัมคอย แต่เราไม่ได้เนียดว่าตามอิหมัมที่นั่นบาตอลัสซอลาตูบาตายไม่ยังละ นะนั่นก็เลยต้องเนียดตามอิหมัมกันแต่มาเนียดข้างนอกได้เนียดก่อนที่เราที่รองกอ นะตามอิหมัมนะ วะอันนะมันอะฮัสซะบิดาคิลิน และ อันนะมันมันตรงนี้ก็คืออิหมัม และอิหมัมเทอะฮัสซะบิดาคิลินเทรู้สึกว่า มีคนข่าวมา หมายถึงว่าเราอยู่ไม่ยั้งอยู่นะอิหมัมอยู่ไม่ยั้งอยู่ พอไม่ยั้งปั๊บ นะอยู่โรงก็อยู่สมมุติว่าไป ถึงยังคนข้าวมาเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกมานะแคบอย่างเสียแล้วนะได้ยินเสียงเสียอยู่ว่าบุบบับบุบบับบุบบับนะเดินแคบมาฮะทำปือละลัมยุกรออินติซอรุฮูไม่มักรุฮแต่อิหมัมจะทายคนนั้นได้รงโกท่านกัน บัลยุสตะฮับบูแต่สุนัตให้อิหมัมทา นะสุนัตให้ทา ประวัติได้รอกาสหรือไม่ได้รอกาสนั่นก็คือมันท่านรงโกหรือไม่นั่นแหละ นะสุนัตอิหมัมทา ฟาอินตาวลัลอินติซอร และถ้าหากว่าอิหมัมทานาน นะอยู่รงโกอยู่นั่นอย่างนี้เลย คือมั่งละไม่ยังบาดอายไม่ละลัมตับตุลซอลาตุฮูไม่ยังก็ไม่บาดอายอะไรมาแต่มันแคดดอกนะนะทานั้นนะไม่ยังไม่บาดอายแต่ว่าแคด นะว่าเขาสันไปมากันละทาในโรงโกนั่นนั่น วายุสตะฮับบุลิลอิมามิและสุนัตให้อิหมัมนั่นอายันตะซิรัลมะมูมีนะนะสุนัตให้ทา นี่ก็คือทา ไม่ใช่ทาคนเข้ามาเลยทาคนอยู่ในไม่ยังนี่แหละ ในกรณีไหนล่ะอิซารอกะอาในกรณีที่อิหมัมนั้นลงรองกอแล้ว วะตะอัคครูอัลมะมุมแต่ว่ามะมุมนั้น อยู่ลาอยู่เลยก่อนนะไม่ทันได้รองกอที่ นะอยู่อียากะนะบูดูอียากะนัสตะอีนหรือว่าอยู่ในช่วงหนึ่งช่วงใดของฟาติฮะห์อยู่เลยก่อนนะอ่านฟาติฮะห์แช่ ห้าสุนัตให้อิหมัมทานะพอลงรองกออัลลอฮฺอักบัร นะเห็นข้างๆว่าไม่เคยขู่ไม่เคยขู่ตามด้วยนะก็สุนัตให้ทาในรองเกาะสักพัก ลีบาตีอีกิรออาเตน นะเทไม่เทมะมุมไม่ท่านนั้นอันหนึ่งมาจากว่ามะมุมอ่านแช่ก็สุนัตให้ทา เอากิบเรนนะหรือว่ามะมุมเป็นผู้สูงอายุ นะเคลื่อนไหวชักช้านะวางที่ได้ลงรองเกาะนะจาระบีไม่ทำงาน ห้ากสุนัตให้มะมุมทามากัน ให้ให้อิหมัมทามากัน เอาอาจเซนนะหรือว่ามะมุมเป็นผู้ที่อ่อนแอนะก็คือเป็นนะเช่นเป็นโรคเกานะเป็นโรคเกาเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวกนะวางที่ได้ลง นะวางที่ได้ขึ้นหาสุนัตให้อิหมัมทามากัน ฮัตตายุดริกู มะอะฮูมะอัลอิมัมยุดริกูยุดริกุลมะมุมมะอะฮูมะอัลอิมามอัรรุกูอะ จนกระทั่งว่าบรรดามะมุมจะสามารถที่จะมาท่านอิหมัมได้ในตอนรองโกนะก็เลยสุนัตให้ทา ฟะฮะซอลาดังนั้นสรุปว่า อันนัลอิงติซอร การท่านะเราเลี้ยงในบทนี้ก็คือเรื่องของการท่า การท่านี่ซาลาซาติอักซาเมน มีสามสามกรณีด้วยกัน อิสมุนยุบติลูไออัสศอละฮ์กอตอัน การท่าแรกนั้น เป็นการท่าที่ทำให้บาดตาย ท่าไหนล่ะที่ทำให้บาดตายล่ะ ก็คือการท่าท่าว่าจะเนียดว่าตามอิหมัมเผื่ออัลลอฮฺตะอาลานั่นแหละ เราตักบีรเลยฝั่งนึงเลยอัลลอฮฺอักบัรฉันไม่ยังฟัดดูอิชา นะฮูอักบัร ตักบีรเรียบร้อยปั๊บลงรองเกาะเลยเราลงรองเกาะกันแต่ ท่าท่าตรงนี้ก็คือไม่ได้เนียดว่าตามอิหมัมเผื่ออัลลอฮฺที่หากการท่าตรงนี้นี่ท่าการเนียดนี่ซึ่งมันยังไม่มา การท่าแบบนี้นี่ถือว่าเป็นการท่าที่ทำให้บาดตายไม่ยัง วะกิสมุนลายุบติลุกอตอัน และก็อีกประเภทหนึ่งของการท่าก็คือไม่บาดตาย นะไม่บาดตาย นั่นก็คือการท่าของอิหมัมท่ามะมุมอิหมัมลงรองเกาะเลย นะมะมุมยังไม่ลงรองเกาะที่ นะอันเนื่องมาจากอันแช่หรือเคลื่อนไหวชักช้าหาสุนัตให้อิหมัมท่าท่านี้นี่ไม่บาดตาย ถ้าหากว่าเป็นการท่าที่ไม่นาน วะกิสมุนฟีฮิวะจฮานีและการท่าอีกประเภทหนึ่งก็คือการท่าที่ อุลามะคีลับกัน อะซอฮุฮุมาลายุบติลุ ซึ่งทัศนะที่มีน้ำหนักนั้นไม่บาดตาย การท่าไหนล่ะก็คือการท่าแบบกระเดียวนี่แหละการที่อิหมัมท่า คนที่เข้ามาสี่หลัง นะอยู่รองก็อยู่ นะถึงคนได้ยินเสียงว่ามะมุมเดินเข้ามาที่หลัง อาสุนัตไอตา ถึงแม้ว่าที่นั่นสักที่ก็ตาม กะทาได้แต่บางอุลามะบอกว่าทาหน้านั้นไม่ได้ที่บัตรอายไม่ยัง นะแต่ทัศนะที่ถูกต้องก็คือไม่บัตรอาย นะทัศนะไอ้มัสอะละที่ห้าสิบเจ็ดไอ้นี่ก็นาข้ามไปเพราะเป็นเรื่องสมมุติมากัน นะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ สลับกันว่าน้ำไหนนายิสน้ำไหนไม่นายิสยังน้ำอยู่ห้าทางน้ำนั้นนายิสน้ำนี้นายิส อีกสองสามทางไม่นายิสถึงไม่รู้ว่าก็เดี๋ยวไปอาบน้ำไม่ยังในทางไหนนะสมมุติมัสอะละขึ้นมาก็เลยข้ามว่าเนาะ นะไปอ่านมัสอะละที่ร้อยห้าสิบแปด อิตติซอลุสซุฟูฟิ นะเรื่องว่าด้วยการติดต่อแถวระหว่างแถวของมะมุมกับแถวของอิหมัม ก็คือชารัตการที่จะไม่ยังญะมาอะห์ซอและได้ผลบุญฟาดิลัตญะมาอะห์นั่น นะแถวของมะมุมกับแถวของอิหมัมต้องอยู่แบบพรืบนะจะต้องติดต่อกัน มะมุมจะต้องรู้การเคลื่อนไหวของอิหมัม นะด้วยการแลเห็นว่าอิหมัมลงรองโกมะมุมจึงลงโก หรือด้วยการได้ยินเสียงว่ามะมุมอัลลอฮฺอักบัรลงรองโกไออิหมัมลงรองโกมะมุมจึงลงรองโก หรือว่าด้วยการแลเห็นมะมุมที่ตามอิหมัมเช่นเราอยู่ไปข้างหลังดูนะเราไม่เห็นอิหมัมแต่เราเห็นมะมุมที่ตามอิหมัมเราก็นะไม่ยังคลอไปตามมะมุมที่เห็นอิหมัมนั่นแหละที่ทำตามอิหมัมมาเรื่อยๆเรื่อยๆข้างหน้าแต่เราอยู่ข้างหลังไม่รู้ นะได้มากันแบบนั้น มัสอะละฮ์มันว่าอิซาฮาลาบัยนัลอิมามิวัลมะมูมิ สมมุติว่ามีสิ่งที่มากัน ระหว่างอิหมัมกับมะมุม มายัมนะอุลอิสติตรอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ให้เดินทะลุกันได้อ่าอย่างสิ่งมากันเช่นกำแพง นะกำแพงมากันเช่นสมมุติว่าข้างหน้ามัสยิดนั้นนั่น นะมันหาไม้ประตูเลยเป็นกำแพงหมดประตูอยู่ข้างๆนี้เพ่น นะถึงเราไปไม่ยั้งอยู่ข้างหลังนั่นแหละเทนาซาตรงนั้นซึ่งมันไม่มีประตูเป็นกำแพงหมดอันก็เรียกสิ่งที่มาห้ามไม่ให้เดินผ่อนทะลุเข้ามาหาอิหมัมได้ วัลมุชาฮาดะตะและก็ไม่ให้เห็นอิหมัมด้วยเพราะมันเป็นกำแพงเห็นก็ไม่เห็นเดินลุก็ไม่รู้ แต่นี่มันเดินลุแต่พอมีประตูเราที่ไม่ยั้งข้างนอกนั้นได้ซอเพราะเดินลุกันได้ แต่ถ้าสมมติว่าเดินลุไม่ได้นั่นนะฮุกมว่าพรือละบะตอลัสซอลาตูบัตอายไม่ยัง นะถ้ามันจิตไหนก็แล้วแต่มันกันแบบนั้นนะกันข้างหลังแบบนั้น ถึงเราไปไม่ยั้งอยู่ข้างนอกเนาะ ซึ่งเป็นฟ้าผนังเพนเดินผ่อนเข้ามาอิหมัมไม่ได้ นะไอ้นั่นก็คือไม่ยังตามกันไม่ซ้อเพราะการติดต่อระหว่างแถวของมะมุมกับแถวของอิหมัมนี่ไม่มี นะก็เลยไม่ยังจะมานั่นไม่ซ้อ วะอินฮาลามายัมนะอุลมุรูระมุรูรลัรรุยะตะ แต่ถ้าหากว่า และถ้าหากว่า สิ่งที่มากันนั้นกันไม่ให้เดิน ไม่ให้เดินทะลุกันหรอก แต่ไม่ไม่กันการมองเห็นหมายถึงแลเห็นกันได้แต่ว่าเดินไม่รู้เดินรู้ไม่ได้เช่นอะไรล่ะกัชชุบบากีเช่นหน้าต่าง หน้าหน้าต่างดอกเป็นหน้าต่างเพศตรงนั้นสมมติว่าไปไม่มีประตูประตูสองบานนั่นทำไมเป็นหน้าต่างเม็ดเสบานนะตรงนั้นข้างข้างหลังนั่น แลเห็นอิหมัมนะเห็นการเคลื่อนไหวของอิหมัมแต่ที่ทะลุไม่ได้ เอายัมนะอุรุยะตะ ลัลมุรูรอหรือเป็นสิ่งที่มากันไม่ให้มองเห็น แต่เดินผ่านได้ นะเดินผ่านได้เช่นอะไรล่ะกัลบาบิลมารดูดีเช่นประตูยังประตูสมมติประตูทึบ นะประตูทึบแต่ว่าเขาเปิดตั้งไว้ นั่นก็ได้สิ่งที่มากันซึ่งถ้าปิดแล้วมันมองไม่เห็นแต่เดินผ่านได้เพราะประตูนั้นเขาไม่ล็อกนะเดินผ่านได้เปิดได้ วัสซิตรวัสซิตริลมุรคอ และกาเชนผ้ามานสมมติว่านะ ผ้ามานมากั้นอยู่ นะสมมติว่าตรงนั้นประตูตรงนั้นยังผ้ามานกั้นอยู่ ผ้ามานกั้นนี่ลักษณะของผ้ามานก็คือเดินผ่านได้ แต่ว่าที่มองเห็นนั้นมองไม่เห็นแต่ไม่ห้ามแต่จะเดินผ่าน หาฮุกมว่าพือละบาตอลัสฟิลอาซอฮีไม่ยังบาตายเช่นเดียวกัน นะสมมติว่าถ้ากันผ้ามานตรงนั้นข้างหลังตรงนั้น นะกันผ้ามานรับถึงเราไปไม่ยังข้างนอก นะถึงที่นี่ที่เดินพ้นมานั้นเดินได้แต่เราแลไม่เห็นอิหมัมเสียงก็ไม่ได้ยินสมมติว่าไปแต่ได้ยินเสียงไม่พือเลยก่อนนะเพราะรู้การเคลื่อนไหวของอิหมัมโดยกับเสียง แต่นี่นี่เสียงก็ไม่ได้ยินผ้ามานก็กั้นอยู่อ่านั่นก็คือตามกันไม่ซอ อิลลาอัยยัรตัดดะอัลบาบุฟีอัสนาอิสศอลาติ นอกจากว่าถ้าหากว่าระวังไม่ยั้งนั้นเราเปิดนะเราเปิดมันเปิดม่านออก นะหรือเปิดประตูออก อ่าถึงกับไม่ยั้งนะไม่พลือตามกันได้ นะเพราะสามารถไปถึงอิหมัมได้ ซะกะรอฮุลบะกอวี วะกิยาซุฮุ ซึ่งคล้ายๆกับทำนองนี้และเช่นเดียวกันอันนะฮูลาบุนียบัยนะฮูมาชุบบากถ้าหากว่านะมีการสร้าง หน้าต่างระหว่างมะมุมกับอิหมัมอยู่คนละฝั่งกันหน้าตานูกับตานีแต่มีการสร้างหน้าต่างฟีอัสนาอิสซอละก็คือมีการเปิดหน้าต่างออกในระหว่างที่ไม่ยังฮาลัมยุอัสซิก็ไม่พลือมากันตามกันได้ นะเพราะเห็นการเคลื่อนไหวของอิหมัม นะ ต่อไปเราฮาลาบัยนะฮุมาซุจาจุน วะฮตะมะละมาจีอุลวัจฮัยนิฟิชชุบบาก วะฮตะมะลัลกัตอาบิลบุตลานิวัลจิวัลจิดาริลิอันนัซซุจาจ ยัมนะอุรรุยะตัตตามะตะวะลิฮาซาลายักฟีรุยะตุลมะบีอิฟิซซุจาจีวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ อัลลอฮุมมัฆฟิรลานาฟีมาอัคตะนา วะมาตะอัมมัดนา วะมาอัส วะมาอะลันนา วะมาอันตะอะลัมุบิฮิมินนาอันตัลมุกัดดิมวะอันตัลมุอัคคิรลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะ